สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เอ่อ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ สูตรหลักร้อยนะคะ หลักร้อยงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เจ็ดนะคะ กอดคอกันมาสามตัวบนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาเข้าบนล่างเลยนะคะ มันวิ่นกันเองเลยค่ะ ทุกคนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหลักร้อยแล้วก็จับคู่ล่างนะคะ จับคู่ล่างให้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าแปดเจ็ดนะคะ ตรงๆเลยนะคะ แอดก็เน้นนะคะ เน้นเน้นเน้นเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้าตรงตรงล่างนะคะ ไปออกบนบางท่านก็เอาขึ้นบนล่างนะคะ บางท่านก็เอาไปบนล่างด้วยเนาะตัวฟันนะคะอะลองดูเด้อค่ะ บางท่านก็ไม่ได้ไปนะคะก็สู้ๆค่ะทุกคนนะคะแอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สูตรไหนที่เข้านะคะ ดีใจด้วยสูตรไหนที่หลุดกะกราบขอโทษขออภัยเด้อจะดูกันเป็นแนวทางนะคะ มาดูกันเลยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ผลหวยออกนะคะเจ็ดเจ็ดห้านะคะแปดเจ็ดนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ เข้าไปเลยนะคะนี่เห็นบอแปดเจ็ดห้านี่แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ กอดคอกันมานะคะ กอดคอกันมาล่างนะคะ แต่ว่า นางก็ขึ้นบนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเด่นตัวนี้นะคะหวยเลิศดูด้วยค่ะ อันนี้ชนกันห้าสามสูตรนะคะห้ามาจริง ๆนะคะ แต่เสียดายห้าที่ไปหลัก ไปบนนะคะห้าไปบนเนาะหาไปบนค่ะ มาหลักหน่วยจริง ๆนะคะ แต่เป็นหน่วยบนนะคะ ทุกคนเนาะ โอ้ยนี่นะคะเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะคะ กอดคอกันมาเองเลยนะคะ ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันเด้อขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางเนาะรอเทียบดูกับสูตรล้านดูนะคะ เป็นยังไงสูตรล้านนะคะ สูตรล้านนี่เอ่อนางให้เน้นที่แปดนะคะ เน้นที่แปดเนาะหกห้าแปดนะคะอ๋อนี่นะคะ มันชนกันหกห้าแปดนางมาหลักร้อยมาเจ็ดค่ะ เข้าชุดเต็มไปนะคะ หลักร้อยนี่เข้าชุดเต็มของเราไปนะคะ เอามาดูนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ ทุกคนนะคะนี่เนาะและแอดก็จะให้สองตัวล่างด้วยนะคะสองตัวล่างนี่ก็คือเข้าแปดเจ็ดตรงๆเลยนะคะ แต่ว่าแต้มนะคะ แต้มหลุดนะคะ แต้มหลุดแล้วก็ตัวเน้นหลุดนะคะ นี่เนาะเจ็ดห้านะคะ บางท่านก็เอาขึ้นบนไปด้วยนะคะ บางท่านก็ไม่ได้เอาขึ้นบนก็เอาลองดูเด้อจ้ะ ลองดูนะคะ ถ้ามากกระจังอันนี้นะคะแอดก็จะพยายามฟันให้มันได้ชุดเดียวนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นตัวชอบนะคะ มากหลายตัวหลายตัดสินใจบ่ถือค่ะ ระหว่างแปดห้ากับเจ็ดห้านะคะ ตัดสินใจบ่ถือเลยให้ เอฟ ซี สองคู่เลยนะคะสิให้สามคู่ก็เกรงใจค่ะ โอ้ดีนะแอดไม่จับเก้าห้าเข้าไปอีกนะคะ มากหลายจะมักอะไรที่ติดห้านะคะ เออแปลกนะคะ แต่เราก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ตามสูตรเนาะนี่นะคะเจ็ดห้านะคะ ตรงๆเลยนะคะ เสียดายที่ขึ้นบนนะคะ ถ้าโอ้ยถ้ามันลงล่างนี่แตกสามตัวนะคะ ได้เป็นโมเมนต์สี่พันโอ้ดูหนังเยอะนะคะสี่พันล้านหมดเลยข่อยเว้าอีหยังแง่ละบาข่อยลืมข่อยสิหลับ <laughs> โอ้ยขออภัยนะคะ ทุกคนไปฮอดไสละบาดนี่โอ้ยไปเบิ่งซีรีส์หลาย โอ้ยขออภัยจ้ะ <laughs> มีฮอดพันล้านบัด เอา ซี อี โอ พันล้านเนาะโอ้ยขออภัยจ้ะทุกคน <laughs> โอ้ยหลับในค่ะหลับในโอ้ยอัดคลิปอยู่ดีๆก็หลับในนะคะ เอานี่นะคะเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้าของเรานะคะ ก็เข้านี่นะคะ โอ้ยเสียดายเนาะสลับสุดกันค่ะ น่าจะเอาเจ็ดห้าขึ้นบนนะคะเนาะเจ็ดห้าขึ้นบนนะคะ ทุกคนโอ้ยมันก็มีหายดีตัวเนาะหวยแอร์เทเนาะค่ะ มันก็มีห้ามีเจ็ดมีแปดนะคะ ทุกคนเอามาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะ ไม่ได้ก็สู้ต่อค่ะ นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ เบอะเบอะวะบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทุกคนนะคะ ตารางสูตรเม็ดเดียวนะคะบ่ทันได้คิดอยู่ค่ะหลักร้อยซะก่อนเนาะเอามาดูหลักร้อยนะคะ งวดประจำวันที่แปดนะคะ หลักร้อยงวดประจำวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เน้นไปที่เจ็ดเก้าศูนย์นะคะ แอดเน้นไปที่เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ ชุดเต็มนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ นี่คือชุดเต็มของเราเลยนะคะ จะมาจับคู่อีกไหมนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ หลักร้อยนะคะ ชนอยู่ที่นะคะ หลักร้อยนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ ชุดชนนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดชนนะคะ ก็จะได้นะคะเจ็ดชนกันออกมานะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะแอดก็ให้เด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลยนะคะ พอให้เด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์ปุ๊บนะคะอันนี้สถิติเลยนะคะ สถิติตามนี้เลยนะคะเจ็ดแปดนะคะ กอดคอกันมาเลยนะคะ กอดคอกันมาล่างเลยเนาะอ่ะลองดูนะคะ ลองดูค่ะทุกคนนะคะ ชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แต่ว่านะคะแปดนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะแปดนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยวันจันทร์แปดมันยังไม่เดินนะคะ หลักร้อยวันจันทร์แปดมันยังไม่เดินเนาะแอดก็เลยเอาเจ็ดเอ่อเจ็ดเก้าศูนย์นะคะเจ็ดเก้าศูนย์เป็นตัวเน้นนะคะ เป็นชุดเน้นของหลักร้อยนะคะอ่ะมาดูชุดจับคู่นะคะ อันนี้ก็เป็นชุดหลักร้อยอ่ะแคปซะก่อนจ้ะหลักร้อยของเรานะคะ ก็หวยหลุดสองงวดเองเนาะ นานๆหลุดทีนะคะ ลองดูนะคะทุกคนนะคะ ลองคัดเอาเลือกเอานะคะ บางท่านก็วินไปเลยเนาะวินล่างไปเลยนะคะอะลองดูจ้ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามจ้ะถ้าบ่มักก็จัดคือเก่าจ้ะเผื่อเลขสวยนะคะ มาดูชุดสองตัวล่างนะคะ ชุดสองตัวล่างแอดก็จับแล้วนะคะ ชุดสองตัวล่างงวดนี้นะคะเลขหนึ่งคือหลายเถอะจ้ะ มาดูชุดสองตัวล่างนะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่แปดนะคะ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สิบล่างนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ หน่วยล่างนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง สองนะคะสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สองนะคะห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองนะคะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้แอดจะให้ชุดเต็มก่อนนะคะ ชุดเต็มที่แบบสะอาดเกลี้ยงเกลาเลยนะคะ ทุกคนก็ไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ว่าชอบตัวไหนจัดตัวไหนเน้นตัวไหนนะคะ เสียดายนะคะที่แต้มหลุดนะคะ งวดก่อนที่เข้าไปที่แปดเจ็ดตรงๆนะคะ อันนี้แอดให้ดูแบบสวยงามก่อนนะคะ ยังไม่มียังไม่ได้ตัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เอาไว้ให้ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางเนาะอาแคปค่ะ เอาแคประบบค่ะ เอฟ ซี เอานี่แล้วจ้ะ เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะสำหรับแนวทางตัวนี้นะคะ ชอบอยู่บ่ขอให้มาตรงๆอีกนะคะ มาตรงๆลองเอาไปเทียบกับของหลานดูนะคะ ของเจ้าแม่เนาะเจ้าแม่ก็มาแล้วนะคะ มาแล้วเดี๋ยวแอดทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวกักตุนไว้สักสามคลิปก่อนนะคะ แล้วไปดูซีรีส์สักสองเรื่องเดี๋ยวมาทำให้ใหม่ต่อ <laughs> ไปสรุปล่างนะคะสีใดกันอยู่บ่เนาะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ สรุปล่างรัฐบาลไทยทุกคนโอ้ยแอดคอทะเลถลายนี่เด้อจ้ะ ขอทะเลถลายหนึ่งมือจ้าหนึ่งมือบ่หลายมือดอกจ้ะ ขอทะเลถลายมือสองมือจ้ะ อ๋อสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อค่ะนี่เด้อค่ะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยเด้อค่ะอาแคปไว้เบิ่งจ้ะเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ แต่ว่าชุดเจ็บเต็มมันนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองทุกคน เอาเลือกเอาผู้ใดสิไปนะคะ ผู้ใดสิมาเนาะหรือจะเป็นศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองหรือหนึ่งสองจะมาบ่หลักร้อยนะคะ ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้นนะคะ ขอให้เข้าอีกนะคะ มาเข้าตัวงวดงวดก่อนนี่เข้าตัวเด่นนะคะ นี่เด้งวดก่อนเข้าชุดเต็มนะคะเจ็ดงวดนี้ก็จะยังไงแล้วค่ะ รอดูรอลุ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ